Life could be a dream. Life could be a dream.
ท่านผู้โดยสารโปรดทราบกัปตันกำลังทำอะไรครับ
หมามาเบียงซั่วสิเขาเลี้ยวขวาได้
น้ำคุย
กำลังนั่งเครื่องบินอยู่
เหรอครับ ขับไปที่ไหนครับเครื่องบิน
จะไป ออสเตรเลีย
อุ้ยไปออสเตรเลียเลยเหรอ
ออสเตรเลีย มีอะไรเยอะแยะมากมายเลย
ใบอะไรนะ ใบสี
แม็ก
เจมา
ไดโนเสาร์สิ
ไงเนน้อยเห็นไหมเนน้อย
อุ้ยยินดีต้อนรับ
ว้าวเนน้อยเยอะ
ลูกหัวใจกับ
อุ้ยน่ารัก
เลยนะ
ไปตาไปไว้โรงเรียน
เหมือนพี่
ครับ
จ้ะ
จีน่าเลย
ที่แม่ใจคิดตีไปตาไปไว้โรงเรียน
เนาะน่ารักเนาะ
น่ารักไหมครับ
ถ้าต้นน้ำต้องมาเติมมีตัวอะไรบ้างครับ
มีอะไรมีข้างในด้วยเหรอครับ
ตอนนี้ตรงนี้ เป็นเครื่องต่างแดดและ
โอ้เขาตั้งโชว์ไงลูกเพื่อนๆตาก
ฮะ
นี่พวกลูกหมา
แดด
ร้อนไหม
เขาตั้ง
น้อยๆนะจ๊ะ
เพื่อนๆ
โชว์
ถามเพื่อนๆสิร้อนไหมครับ
นี่ไง ยีราฟตัวเล็กๆตัวน้อยๆ
มีไดโนเสาร์
มีอะไรบ้างครับ
จ้ะต้องไดโนเสาร์ไง
ด้วย
ไดโนเสาร์
มีนกแก้วด้วย
เหลือนกแก้วบูมเหรอครับ
ยีราฟตัวน้อยๆหนึ่งนะจ๊ะทำไม
นั่นแหละ
โอ้โหเห็นไหมมาดูนี่
พี่ก๊อตจิก็มีครับ
หืม
อุ้ย
ลูกหัวใจไปตั้งไว้หน้าห้องสมุด
เห็นไหม มาดู
เรียงข้าวเดี๋ยวนะ
<laughs>
โอ้โหมีไดโนเสาร์ตัวเล็กด้วย
เหรอครับเออ
นี่แม่จ้าหัวหน่อยหัวนม
อุ้ยมีฮุ บอด้วยมี
ว้าวมีสาวน้อยด้วยนะ
ต้นน้ำครับ
ใช่สาวน้อย
มียินดีต้อนรับ
อุ้ยหมูอุดอุดก็มีนะ
ไหน
ไดโนเสาร์
มีใบมู่
นี่
อุ้ย
ด้วย
ปลานี่โมนี่ก็ไปตั้งนั่งนะจ๊ะ
มีเต่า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 มาดูเต่านี่
ตั้งถ่ายรูป
ไดโนยายไดโน
โอ้ไดโนเสารัสก็มีเห็นไหม
ไดโนเสาร์ มี eagle เดี๋ยวลูก eagle
ไดโนก็มีว้าวไดโน
ไอโก้เหรอเหมือน ไอโก้เลย
หุ่นเป็นรูป
เหรอ
รถก็มีนะครับต้นน้ำข้างในนู่น
ไหน
อันนี้เขาเรียกเหยี่ยวหรืออินทรีครับ
ไอคือเหยี่ยว
นู่นไงนู่นไงนู่นไง
อินทรีลูกอินทรี
ไอคือ
ลูก 30 ล้านเรามาหมอรถ
ไดโ
เออ
ต้นน้ำ
น
ไปเด้อแมน
เอาของอันนี้แหละเอาเป็นเพื่อนกัน
อ๋อกล่องอันนี้แหละ
อันไหนอันนี้เหรอ ดูไซส์ดูไซส์ทีนี้ดูไซส์
แล้วจะตัวนี้
ซื้อกล่องแถมรองเท้า มองได้ละลูก
โอม
ข้างซ้ายจากข้างนี้ลูก ประมาณนี้เอาส้นเท้าไว้ตรงนี้ เอาถอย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 นี่ต้นน้ำเอาส้นเท้าไว้ตรงนี้ พอ โอเคแล้วนิ่งนิ่งเอา ประมาณนี้เนาะประมาณ26ลองดู เดี๋ยวลองใส่นะครับถอยให้พี่เอากล่องให้ก่อนครับ ลองดูนะคะ สวมถุงก่อนครับ
สวมถุง
ข้างไหนก็ได้ลูกข้างนั้นก็ได้ให้พี่สวม ขอบคุณครับ ลองดูนะคะเราจะใส่คู่นี้ไปโรงเรียน
ยังมาตรงนี้เห็นมันถือขางเด้อ
ว่าเป็นหยัง พอสิถอดออกเลยเพราะเขาแถวแล้ว
พอดีไหมครับ
เป็นตะครับเนาะ อันนี้
พอดีไหมครับต้นน้ำ
26โอ้เป็นตะครับเลยจ้ะเพราะว่าเราใส่ถุงเข่าเนาะเอา27อ๋อต้องใส่ถุงเท้าค่ะพูดเพราะๆกับพี่เลย นะไปลองถอดอันนี้ก่อน
นี่
ได้เราก็ลองครับเอาใส่ใส่ถุงอยู่ใส่ถุง ถือ
ทำไมลูกอะไรอ่ะ
อ้าวก็รูปเดียวกันข้างในมี adventure มากมายเอาใส่ รองเท้าเข้าไปสวม โอเคยัดเข้าไป อย่ากลางลูก อยู่นอกจ้ะ
มันก็จะ
มันคับเหรอ
ไม่นะคะออก
คับหรือไม่คับ
นะคะ
เจ้าหัวจะคับอยู่บ่ ไหนแม่ดูสิ เอาเผื่อโตเลยเนาะ
มันแน่นไหม
งั้นเอาอันแรกนะ อันนั้นใส่สบายกว่าไหม
นี้
อย่าใช้เท้าชี้อันไหนครับ อันนี้เหรออันที่ใส่เนี่ยเหรอ เบอร์ใดกันอันนี้เบอร์27ค่ะ27พอซิดก็ได้ลูก
ไปวัดอื่นดีกว่า
ไป อ้าว
ยังไม่ได้รองเท้าเลยจะไปไหนอีก
นี่ไง
แล้วเขาเป็นนายกก็ได้ไอ้ที่แข่งไป
เอ้าจะไปเลยเหรอ
หาพี่นี่หาพี่ครับ ถือไว้ลูกถือ
รอด้วย
พี่ไม่มีถุงใส่ให้เราต้องถือเองโอเคขอบคุณค่ะ
มาสีนี้ก็
อ่ะคนละอันอ่ะ
โอเค
ไหวไหมคะ
ไหว โรบินโด
ว้าวเราก็ไป เพิ่นไปเบิ่งนาฬิกา
นาฬิกาอะไรครับ
มีเรือฟไอโม่ด้วย
ไหน
นี่ไง
ไหนไปชี้ดูสิ
โอ้อันนี้ 72เครื่องปลาเท่าไหร่คะ13,000เลย ชัดมาก นางแจ่มมาก นะโหมดอาหารยายกินเสร็จแล้วน่ากินนะจ๊ะ
ลุกมาถึง
แต่แม่มาจาก
แล้วมันแลไฟโม่
น้ำเกี๊ยวน้ำอะไรนะ ถ้าจะไม่รอดแล้วล่ะฝนเนี่ย ฝนตก rain rain go away แท้
ไอ้ไหนฝนตกไหน
ๆอยู่ใต้ฟ้าลูก
ไหน
ถ้าเมฆครึ้มอย่างนั้นน่ะดำๆปีอย่างนั้นน่ะทั่วท้องฟ้ามันอาจจะเป็นฝนได
เทศบาลหนองสอ
้
ตรงนี้มัน
อาจจะเกิดฝนได้
เจอฝนตกในบ้านด้วยน้ำแล้ว
เหรอ เราจะต้องโกโฮมแล้วสิ ใช่ไหมครับ
ใช่
ใช่ไหมครับ
ไม่อย่างนั้นแม่แต่มันจะ มันเอาน้ำมา
ยังไงลูก
เอาน้ำ
Life could be a dream. Life could be a dream.